สวัสดีครับ จากร้าน Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ จะมารีวิวนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้า Nissan Leaf นะฮะตัวนี้ เปิดปิดผ่านตัวเดิมได้นะครับ มีสวิตช์ฝาท้ายนะฮะ ตัวนี้นะครับ เปิดปิดผ่านรีโมทได้นะฮะ กดสามครั้งนะครับตัวนี้ ปิดก็เช่นเดียวกันนะครับ ระบบดูดนะครับตัวนี้ระบบดูดนะ แล้วก็มีสวิตช์ด้านหน้านะครับ สวิตช์ด้านหน้านะ กดค้างสักครู่นะครับตัวนี้ เปิดแล้วครับตัวนี้ เปิดปิดผ่านสวิตช์ได้นะฮะ ตัวนี้เป็นกรดูดนะครับ ปิดใกล้ๆฝาท้ายดูดนะครับตัวนี้ระบบกันหนีบด้วยนะ ระบบกันหนีบนะครับ เดี๋ยวสาธิตระบบกันหนีบนะตัวนี้ นะครับ กันหนีบนะ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ